90 บาทนะคะดูที่จะได้เท่าไหร่นะคะ โอ้โหยังไม่หยุดอีกนะ ขึ้นเมกะแล้วนะคะ 2,000 กว่าบาทละ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ กับช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมว่าการีนาโกนะคะ ทองแห่งคเนศนะคะ พระพิฆเนศนั่นเอง อ่ะ มาดูหน้าเกมกันเลยนะคะ เกมนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 แถว แนวตั้ง 3 แถวแนวนอนนะคะ scatter จะเป็นรูปพระพิฆเนศแบบนี้นะ ตัว Y จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ แท่นนั่งเนาะ อ่ะ อันดับแรกก็ขอปรับ bet ก่อนเลยละกันนะคะ เท่าไหร่ดี สักเบาๆแล้วกันทุนของเราวันนี้อยู่ที่555นะคะ เลขสวยเหมือนเดิมนะ6 บาทละกันนะ ไปแจ็คแหม่มนะคะ มาตาแรกกับเบอร์ซะละ โอ้พวงมาลัยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเทียนโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตนะแตกนอกสวยๆเป็นละ6 บาท ลงแบบไวมาก หยุดไวมาก ขึ้นเมกะแล้วนะโอ้ระดับซุปเปอร์เลยนะคะ1458นะ มาไปต่อนะคะ ถือว่าสวยมากๆดอกเมื่อกี้เฮ้ย scatter จะลงเหรอแบบนี้ bet ละ6 บาทมาแล้ว หมุนฟรี12 ครั้ง มาดูกันเลยนะคูณ2อะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละ2นะคะเฮ้ยพวงมาลัยโอ้โหคูณ4โหเงินรางวัลก้อนโตนะเท่าไหร่กันเนี่ยเป็นละ6 บาทเองนะ ขึ้นเมกะละ ระดับซุปเปอร์นะคะ972โอเคแล้วหมุนอีก6 ครั้งเคมา พวงมาลัยกับหน้าผู้หญิงเนี่ยนะคะ เงินรางวัลก้อนโตอยู่นะคูณ6นะ เบ็ดละ6บาทนะ108บาทโอเคถือว่าไม่แย่เกินไปดีกว่าไม่ได้นะ เคแมม ถ้วยอะไรคะเนี่ยสีเหลือง เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะ เท่าไหร่คะเนี่ยแตกเบาๆอยู่นะ158นะขึ้นเมกะรอบสุดท้ายนะคะ มาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะฟรีสปินรอบแรกเบ็ดละ6บาท1348ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยเถอะ มีทุนละ เบ็ดละ36เลยนะคะ เกมนี้จะ เบ็ดแปลกๆหน่อยเนาะราคามัน หมุนแบบนี้ เอ้ยหน้าผู้หญิงเต็มลายโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตนะ เบ็ดละ36บาทโอ้โห เต็มลายชัดๆแตกนอกสวยๆนะ ขึ้นเมกะแล้วนะโอ้โห1620นะคะ KA Jack ขอขึ้นเป็นเบ็ดสูงเลยแล้วกันค่ะ เพราะเมื่อกี้เหมือนจะแตกให้เราไปละ เบ็ดละ90บาทเลยนะ เกมไวมาไวไปไวนะ แมมอีกแล้วนะคะ เฮ้ย scatter จะลงหรือเปล่านะ ลงแล้วนะ3ตัวนะ หมุนฟรี12ครั้ง bet ละ90บาทมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ มาเริ่มเลย เฮ้ย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ คูณ2นะ บวกเบาๆ โอเคมา คูณ4แล้วนะ4ครั้งสุดท้ายนะคะเคแจ็ค เทียนนะคะนี่เทียนคูณ6นะเงินรางวัลก้อนโตอยู่นะคะเบ็ดละ90บาทเท่าไหร่คะเนี่ย1188โอเคบวกเบาๆนะ เหมือนจะแตกนอกเยอะกว่าวันนี้ แจ็คมาครั้งสุดท้ายนะอีกครั้งสุดท้ายนะคะ เคแหม่มนะ คูณ6คูณ8เงินรางวัลก้อนโตนะ bet ละ90 บาทนะดูที่จะได้เท่าไหร่นะคะ โอ้โหยังไม่หยุดอีกนะ ขึ้นเมกะแล้วนะ 2,000 กว่าบาทละ จะจบที่ซุปเปอร์หรือเปล่า จะขึ้นแน่นอนแบบนี้ เห็นไหมคะ bet ละ90 บาทเลยนะเยอะอยู่นะ6120เอามาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ scatter รอบที่2นะ9018โอเค ถือว่าบวกแบบหวานเจี๊ยบแล้ววันนี้ แต่เพิ่ม bet อีกเป็น bet ละ120เลยละกัน มา ไปต่อ scatter มาอีกแล้วมาไหมแถวสุดท้ายนะมาลุ้นกันนะ bet ละ120เลยนะรอบนี้เดี๋ยวจบรอบนี้เราจะพอแล้วนะคะ ถือว่าโอเคละกำไรเน้นๆ หมุนฟรี12ครั้ง bet ละ120นะ อุ้ยแจ็คมา เอมา เบาๆนะ แจ็คมาอีกแล้ว วิแถวแรกไม่ลงพวงมาลัยนะ แมมขอจบตัวนี้เถอะอีก5ครั้งสุดท้ายนะ ไปคูณ6แล้วนะ แจ็คกับแมมมา เบาๆอีกแล้วนะ ผู้หญิงแจ็คถ้วยเทียนนะรอบสุดท้ายนะ เอาเงินรางวัลก้อนโตอยู่นะคูณ8นะเนี่ย บวกเบาๆนะเท่าไหร่กันเนี่ยจบสวยหรือเปล่า จะขึ้นเมกะหรือเปล่า โอ้ bet ละ120นะ2880เงินรางวัลรวมนะถือว่าจบสวยนะคะ5676นะ อ่ะ ก่อนจากกันไปนะคะเหมือนเช่นทุกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเทพหญิงด้วยนะคะ ไว้พบต่อไปไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ